สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ผมมีนะครับนี่นะครับหน่อไร่นะครับท่านผู้ชม หน้านี้หน้าฝนนะครับท่านผู้ชมครับหน่อไร่เยอะครับที่เชียงใหม่นี่โอ้ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำหน่อไร่ ยัดไส้นะครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามชมนะครับว่าการทำหน่อไร่ยัดไส้นี่จะเป็นยังไงนะครับ หรือทางเหนือเขาเรียกหน่ออั่วนะครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามชมนะครับ ครับก่อนอื่นเราแกะ เปลือกหน่อออกกันนะครับ เพื่อที่จะเอาหน่อข้างในนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากเราแกะเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราไปล้างก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมจะทำแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะ นี่ขูดไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับให้แตกกันนะครับ นี่นะฮะแตกออกมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเตรียมหน่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเตรียม พริกเลยนะครับท่านผู้ชมเป็น พริกที่เราใช้ผสมกับหมูบดนะครับนี่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปยัดไส้นะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็เม็ดผักชี พริกไทยกะปินะครับ วันนี้ผมใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วยนะครับท่านผู้ชมปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับ ตอนนี้เรามาโขลก เครื่องแกงก่อนนะครับ หลังจากที่ผมตำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่นี่นะครับ เป็นหมูบดนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ผสมกันไปเลยนะฮะแล้วเสร็จแล้วผมปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยนะครับ ต่อด้วยซอสปรุงรสนะครับ ต่อด้วยน้ำปลาครับ เสร็จแล้วผมใส่น้ำปลาร้าไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อความหอมนะครับ เดี๋ยวเราไปยัดไส้ในหน่อเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นหน่ออั่วนะครับท่านผู้ชมครับเป็นอาหารของทางเหนือนะครับ ครับต่อไปเป็นวิธีการที่จะเอาไส้ยัดไส้ในหน่อนะครับนี่นะครับ ผมทำหน่อ ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเอาไส้หมูนะครับ ที่เรา ผสมกับเครื่องแกงเมื่อกี้นะครับ ปรุงรสชาติเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปข้างในนี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทอดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรายัดไส้เสร็จเรียบร้อยนะครับหน่ออั่วของเรานะครับตอนนี้เรามาทอดเลยนะครับ โดยตั้งน้ำมันเสร็จเรียบร้อยก็ลงทอดได้เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมต่อนะครับ ครับตอนนี้เราก็ทอด เสร็จเรียบร้อยนะครับเอาออกจาก เตาทอดเลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม เรียงลงจานเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สีสันสวยงามมากนะครับ หอมเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมทอดหน่ออั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับดูสีสันน่าทานมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เชฟต่างแดนด้วยนะครับสวัสดีครับ